เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ map ลับเราจัดการ map นั้นไปแล้ว ต่อไปคือเป็นการทำ quest ที่จะทำให้เราปลดล็อก map ลับต่อไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น map ลับของ map น้ำแข็งก็ว่าได้นะครับ ให้เรา warp มาตามนี้ แล้วก็ ให้วิ่ง หันหลังวิ่งไปตรงที่มันมีคบไฟ2อันเนี่ยนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆตามทางครับ จะเป็น map ที่จะต้องวิ่ง อย่างเดียวนะครับ วิ่งไกลนิดนึงนะ วิ่งไปตามทางเรื่อยๆมันก็จะมีคล้ายๆ เป็นทางเข้าอะไรสักอย่างนะครับ ประตูทางเข้า เราก็วิ่งเข้าไป พอเราวิ่งเข้าไปเสร็จนะครับ มันจะมีเสียงเอะอะโวยวายครับ มันจะมีบุคคลหนึ่งเป็นนักล่าสมบัติเนี่ยเขา โดนปีศาจหรือว่า monster ไล่ตีอยู่นะให้เราไปตีช่วยเขาครับ พอตีช่วยเขาเสร็จก็ให้คุยกับเขารัวๆนะครับ ให้คุยกับเขารัวๆเป็นอันเปิด quest อันใหม่ของนักล่าสมบัตินะครับ เป็นอันเปิด quest ใหม่ของนักล่าสมบัติ พอเปิด quest นักล่าสมบัติเสร็จปุ๊บเนี่ย จากนั้นให้เรา warp ไปตามนี้ครับ Forest of Felicity เนี่ยนะ แล้ว จากนั้นครับ ให้เราวิ่งครับ อันนี้ดูให้ดีนะ วิ่งมันจะงงนิดนึง วิ่งเข้าประตูนี้ เสร็จ วิ่งไปตามทางนะครับ วิ่งไปตามทางที่พื้นเนี่ยนะ พื้นมันเป็นแบบ ทางเดินให้ไปก็ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะมีทางให้เลี้ยวแต่ว่าตอนเนี้ยแรกๆเราวิ่งไปตามทางเรื่อยๆก่อนนะครับ มันจะมีประตูไม้ยังไม่เลี้ยวนะครับ ยังไม่เลี้ยว เนี่ยประตูที่มันดูดีนิดนึงเนี่ยครับประตูเนี้ยครับผมแล้วเราให้เลี้ยวซ้าย พอเจอประตูนี้ปุ๊บให้เลี้ยวซ้าย ให้สังเกตทางซ้ายมันจะมีทางให้วิ่งลงมาครับ พอวิ่งลงมาปุ๊บเนี่ยจะเจอกับพี่หินเฝ้าประตู จากนั้นให้เลี้ยว ทาง ยังไม่เลี้ยวครับ ให้ลงไปเรื่อยๆครับ ให้ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตเนี่ยมันจะมีจุดศาลเจ้าอยู่นะครับ ศาลเจ้าเนี่ยมันชื่อว่าอะไร จะได้รู้ว่าคุณมาถูกทางแล้ว มันชื่อว่า Tower of Gama เนี่ยครับ อันนี้คือเป็น แสดงว่าคุณมาถูกแล้วนะครับ ถ้าคุณมาเจอไอ้นี่นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ ให้มองหาที่ที่มันมีเสาๆอย่างเงี้ยเยอะๆครับ มันจะมี NPC นั่งหนาวอยู่ ก็คือ NPC ไอ้นักล่าสมบัติเมื่อกี้มันนั่งหนาวอยู่นะครับ แต่ผมจำจุดไม่ได้เพราะว่าผมเปิดไปแล้วนะครับ ผมเปิดไปแล้วทำ quest ไปแล้ว แต่ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ แถวๆที่มันมีเสาเยอะๆเนี่ยให้คอยสังเกตอะมันจะนั่งอยู่นะครับ อันนี้มอนก็มาขวางผมเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็ ผมไม่แน่ใจจุดนะเดี๋ยวผมมองหาก่อนนะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆแท่นที่นั่งนะครับ มันจะเป็นแท่นน่าจะเป็นแท่นเนี้ยน่าจะเป็นแท่นเนี้ยนะครับแถวๆนี้แหละที่มันนั่งอยู่อ่ะมันจะนั่งหนาวอยู่นะครับ สมมุติมันเป็นแท่นนี้เนาะ ผมว่าใช่แล้วแท่นนี้มันก็ไม่ไกลจุดที่มันเป็นศาลเจ้าเท่าไหร่ นะครับ ไม่ไกลจุดที่มันเป็นศาลเจ้าเท่าไหร่ สมมุติว่า คุณมาจากศาลเจ้านะครับแล้วคุณก็วิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมจะเห็นว่ามันห่างมาไม่ไกลนะครับ แค่นี้เองไม่ต้องไปหาศัตรูเลย แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติมันเป็นอันนี้จริงๆนะมันนั่งหนาวอยู่ตรงเนี้ยให้เราใช้เวทวงแหวนไฟเนี่ยครับมันก็จะมี cutscene ออกมามันต้องการความอบอุ่นต้องการ ทำลายความหนาวเหน็บนะเสร็จแล้วก็จะมี cutscene ออกมา จากนั้นครับให้เรา warp กลับไปที่ Forest of Felicity เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมแต่แทนที่เราจะวิ่งเข้าประตูนะ ให้วิ่งเบ้ไปทางขวานะครับ ให้เบ้ไปทางขวามันก็จะมีทางให้เราวิ่งลงไปลงไปลงไปเรื่อยๆครับ มีทางให้เราวิ่งลงไปเรื่อยๆ พอเราวิ่งลงไปข้างล่างเสร็จนะครับให้เราชิดซ้ายไปเรื่อยๆครับ ไอ้ตรงนี้ชิดซ้ายนะมันแยกเยอะนะครับชิดซ้ายไปเรื่อยๆชิดซ้ายไปเรื่อยๆชิดซ้ายไปเรื่อยๆศัตรูจะเยอะหน่อยนะครับแต่ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ พอเราชิดซ้ายไปเรื่อยแล้วลงไปเรื่อยๆเราจะเจอกับที่ที่เหมือนมันเหมือนเป็นน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เป็นน้ำเงี้ยแต่เราวิ่งลงไปได้นะ พอเป็นน้ำงี้ปุ๊บเนี่ยให้เราวิ่งไปจนสุดทางครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นโขดหินใหญ่ๆแล้วก็ให้เราไปทางขวาจะเห็นเป็นศัตรูยืนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ วิ่งไปเรื่อยๆมันจะมีทางให้ลงไป แล้วก็หันไปทางซ้ายก็จะมีเป็นต้นไม้ให้ลงไป นะครับ ข้ามต้นไม้มามันก็จะมีทางให้วนๆลงไปนิดหน่อยนะครับไม่งงไม่งง แล้วข้างล่างก็จะมีศาลเจ้าอยู่นะครับ ศาลเจ้านี้ชื่อว่าอะไรศาลเจ้านี้ชื่อว่า Melon Field นะครับมันจะเป็น quest แตงโมอ่ะ พอมาถึง Melon Field ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเป็นคล้ายๆห้องถ้ำกว้างๆแบบนี้ครับเราเข้ามาอย่างเนี้ยก็จะมี cutscene แล้วก็มีบอสแล้วก็มีในเรื่อง blah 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 ก็ทำตามนั้นไปนะครับก็เป็นอัน เสร็จสิ้นตรงนี้ครับ พอจบแผนที่ลับทั้งหมดรวมถึงไอ้ quest แตงโมเมื่อกี้เสร็จปุ๊บเราจะต้องกลับไปที่เจดีย์ใหญ่ถ้าใครยังไม่ปลดล็อกเจดีย์ใหญ่ก็ warp มาตามผมนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะ วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ ข้ามสะพาน ถ้าคุณข้ามสะพานปุ๊บเนี่ยไม่หลงแล้วเพราะว่าคุณแหงนหน้ามองเนี่ยคุณก็จะเห็นเจดีย์ใหญ่อยู่แล้วนะครับเนี่ยเจดีย์ใหญ่มหาเจดีย์เนี่ยพอคุณเห็นมหาเจดีย์คุณก็สามารถเงยหน้ามองแล้วก็วิ่งไปหาได้แล้วนะครับอันนี้ไม่หลงแน่นอน นะครับไม่หลงแน่นอน ซึ่งถ้าเรามาที่มหาเจดีย์นี้ก่อนก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาแบตจอยผมจะหมดซะงั้น มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับให้เราวิ่งไปเรื่อยๆ แล้ว เนี่ยมันจะเป็นมหาเจดีย์อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับ มันอาจจะยังไม่มี cutscene ตรงนี้นะมันจะมี cutscene ข้างในนะให้เราวิ่งเข้าไปข้างในเรื่อยๆครับ ให้เราวิ่งเข้าไปข้างในตรงนี้ครับมันก็จะกดเข้าไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำ quest ยังไม่ครบเข้าไปก็จะไม่มีอะไรนะมันก็จะเป็นที่ให้เข้าไปสำรวจเฉยๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำ quest ที่ว่ามานี้ครบแล้วนะครับและผมเข้าใจว่ามันไม่จำเป็นจะต้องทำ quest พวกมังกรนะ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ อันนี้ผมไม่ confirm แต่ผมเข้าใจว่ามันทำแค่ quest ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเท่านั้นไม่ต้องทำ quest มังกร คุณก็จะสามารถปลดล็อก map ลับสุดท้ายได้นะครับแต่ว่า map ลับสุดท้ายนี่คุณจะต้องจบเกมก่อนด้วยแล้วก็ค่อย กลับมา เข้าได้นะครับถ้ายังไม่จบเกมนี้ยังไม่ได้นะจบเกมเสร็จก็ให้โหลด save มันจะมี save แบบว่าที่ย้อนกลับมาเนี่ยก็โหลดแล้วก็ทำต่อได้นะครับเนี่ยเสร็จแล้วถ้าคุณปลดล็อก นะครับทำ map ลับทั้งหมดแล้วก็จบเกมโหลด save ที่มันให้โหลดตอนจบเกมแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถย้อนกลับมาได้ที่ตรงนี้แล้วก็เข้ามามันก็จะเป็น map ลับสุดท้ายของเกมนี้ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับไกด์การที่พาปลดล็อกแผนที่ลับหรือ map ลับทั้งหมดนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ ทำตามได้อย่างไม่งงแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรติดขัดนะครับใครที่ทำตามแล้วได้ผลไม่ได้ผลมีประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์ บอกด้วยเป็นกำลังใจกันให้ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปและอยากให้ทำคลิปไกด์อะไรอีกเกมนี้เกมไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ผมก็จะได้ตัดสินใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ